สวัสดีครับผมยับสุริการStagflation นะผมอันนี้คุณอยู่กับการ โรงงานหินนะผมโรงงานหินโรงงานป๊มหินหยาบรุ่น VG 521นะผมทำโดย GuRu81 นั่นเองครับผม เราต้องถามเรื่องกลไกก่อนนะผมกลไกมันเป็นยังไงครับผมคุณหนุ่ย
กลไก เดี๋ยว ทำให้ดู ก่อนอื่นเราขอเคลียร์หินออกก่อน
ครับ
ความสูงที่เราจะปั๊มขึ้นได้ก็คือประมาณนี้ที่ทำกั้นไว้
คือประมาณกี่บล็อกก็ไม่ทราบผมน่าจะประมาณ10บล็อกก็น่าจะถึงเนาะ
ไม่ต้องทุบละ
โอเค
วงจร ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
วงจรต้องทำไฟแบบไฟหมุนนะผม
เราต้องทำไฟหมุนก่อน แล้วก็ตีให้มันกระพริบ การทำไฟกระพริบเนี่ย ทำไม่ยาก
ครับ
เราแค่ว่าวาง ตัวแท่นจ่ายไฟเสร็จแล้วก็วางเลสโตนไว้2ด้าน แล้วมันจะกลายเป็นไฟนิ่ง เสร็จแล้วเราก็ตีออกไปอันนึง แล้วก็รีบวางใหม่ แล้วไฟมันถึงจะกระพริบ
ครับผม
เสร็จแล้วเราก็ต่อวงจรลงไปข้างล่างข้างล่าง
และผมขอ เออว่ะ
แต่ จะไม่นำเสนอนะว่าต่อยังไง
เพราะว่า
แค่ให้ดูว่าวิธีคือจะเป็นอย่างนี้
ครับผม
ปกติเราปั๊มหินหยาบคือ แรกๆที่เรารู้กันคือเราจะปั๊มแบบเป็นแนว นอน
แนวนอน
ทีละอันทีละอันทีละอัน แบบนี้มันช้าไปนะครับ
เราจะใช้แนวตั้งครับผม
เดี๋ยวคุณดูเลยว่ามันจะขึ้นมาเป็นยังไง
คุณหนุ่ยเปิดเครื่องครับ
เครื่อง ดูเลย
การเปิดเครื่องก็โคตรจะง่ายเลยครับคือการแปะเอาไว้ผม
มองดูเลยเดี๋ยวหินจะขึ้นเอง
ครับผม ครับผมโปรแกรมไฟเริ่มทำงานแล้วครับ แต่ว่าทำแบบนี้มันจะนานนิดนึงนะผมเพราะว่ามันสามารถกดด้วยตัวเองได้ครับผม แต่ว่าเอาจริงนะครับ แม่งไวแม่งทันต่อความต้องการนี้ครับไม่ใช่คุณดูนะครับ เอ้ย ครับผมขุดอย่างเงี้ยครับ
ปกติเรา
รับรองว่ายังไงก็ทันนะครับเนี่ยครับ
จะได้ทีละหนึ่งแต่นี่ขึ้นมาเป็น4
สบายครับขุดกระจุยครับเนี่ยป่ะยืนเฉยๆขุดไปเนี่ย ครับผมผมออกไม่ได้แป๊บนึง โอเคผมก็จบไปการรีวิวเครื่องนี้นะผมก็สุดยอดไปแล้วครับ
เดี๋ยวเหลืออีกอันหนึ่งเดี๋ยวเพิ่ง
ทำอยู่คลิปก็ได้มั้ง
โอเคกับดัก
โอเคแล้วก็ก่อนจะไปผมก็เป็นโรงงานปั๊มหินหยาบรุ่น VG 5521ครับผมอ้าวตายได้ไงวะ
โดนไฟช็อต
<laughs> ทำป้ายบอกกันเราไฟช็อตเนี่ยผมไฟแม่งเดือดไฟแม่งแรงจริง แล้วผมโดยGuRu81นะผมก็ bye ครับผมแล้วเจอกัน part หน้าครับผม